สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่แมคโครนะครับแมคโครราชบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโครราชบุรีนะครับก็วันนี้จะมาซื้ออาหารทะเลนั่นเองของทะเลไปทำกินกันที่บ้านป่านะครับ ไม่รู้เห็นป่าบอกว่าจะซื้ออาหารทะเลไปให้ที่บ้านกินนะครับเราไปดูกันว่าจะซื้ออะไร ตามมาครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมคโครแล้วนะครับก็คนเยอะมากเลย เขาน่าจะซื้อของไปทำปีใหม่กันนะ ตอนนี้เราหาปะไม่เจอครับ อ๋อเจอแล้ว แซลมอน อุ้ยรถมันเลี้ยวยากอ๋อมัน
เนี่ยมีกล่องมันอยู่เนี่ยลูกอ่ะ ฝั่งนู้นบอกว่าคน
ไม่เห็นมีเลย เอาแล้ว หรือมันหมดวะ
โอ้ยมันหมดปะเนี่ยนั่นไงไปดิ โอ้ เป็นเป็นเป็น
เนี่ยเหรอ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ไหนล่ะ นี่ นี่คือของที่เราตามหาครับ ซื้อกี่ตัว
คุณตอนนี้แหละ
ไปเลย
คุณแล้วเขาไม่มีกล่องให้เหรอ
อันนี้แต่เขาก็คงใส่อะ ตอนนี้เรากำลังเอา ปูมาชั่งนะครับ ที่แผนกปลา
พันสอง
อ้าว พันสองสามห้า
กิโลละไงกิโลละแปดร้อยเท่าไหร่ ไม่ก็โลละแปดร้อย
ห้าสิบ
ห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบ
อันนี้มันน่าจะเกือบสองโลอะ ไม่ไม่โลครึ่ง
โลสามขีด อะไรนะ
มูนิด
ว่าไง
คุณจะซูมมันข้ามเลย
ไม่ได้สูง เขา เขาจะไปกันหมดแล้ว กล่องเรายังไม่เสร็จเลย อ่านี่ หนึ่งอย่าง
อุ้ยค่ะ เราจะไปดูไก่
ไปซื้อไก่กันนะครับ อันนี้คือปูปู ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวก่อน แต่วันหลังจะสิบตัวใช่ไหม
วันหลังจะซื้อ อย่างอื่นด้วย
วันหลังจะซื้ออย่างอื่นด้วย ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอปะไป ตักไก่ เราก็ไปเดินเล่นกันดีกว่า หรือว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า เดินเล่นอาจจะหาไม่เจอ เดี๋ยวจะ กลายร่างเป็นปีศาจ ตอนนี้คุมเข้มมาตรการโควิดมากเลย
เดี๋ยวไปกินตรง
อันนี้อะไรปีกไก่เหรอ
ปิ้งไก่ของพี่ใต้เขาสั่งซื้อ มาปลา
เดินทางไปจ่ายตังกัน
มันจะอร่อยไหม
อร่อยมันต้องอร่อย นี่
มาเรา
ชมชม ไหน
ถ้าบอกแม่แม่จะด่าไหมเนี่ย ฮะวน
เดี๋ยวไปดูที่บ้านว่าแม่ด่าไหม
แน่นอน อันนี้ให้พ่อคนเดียวเลยให้พ่อกินไปคนเดียวใครไม่กินทางนั้นรู้ว่า
ไอ้พ่อคนเดียว ขอขาได้ไหม
ฮะ
เอาสักขาหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้
ก็บรรยากาศนะคนเต็มเลย ซื้อของกันเยอะแยะมากมาย
โอ้ยเราได้กินปูราคา นี่ถ้าสั่งในเน็ตก็พันสองเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอ
แม่เอ้ยอยากได้กล่องใหม่ว่ะ
ในกล้องบีไม่เป็นไรหรอก
เปียกน้ำไง
มันก็อย่างนี้แหละเขาไม่ได้เอามาให้เก็บกล่อง
กล่องเนี่ยนะเก็บสวยดี
เหรอ
เนี่ยคุณเราอยากมีกล่องแบบนี้ที่ร้านนะทำกล่องแบบเนี้ยนะเอาไว้ใส่อะไรดีอะ
นี่มันอะไรอ่ะ King C R A B
คิง คารัตก้า
มันอ่านว่าคาราก้า <laughs> มัวเนี่ย
ขับม่านว่าครับ
ครับ
ครับที่แปลว่าปลาครับ
อันนี้ แค่มุก
คิงก็คือมันคือคิงเนี่ยมันแปลว่าใหญ่
คิงครับ
ครับเนี่ยน่าจะเป็นว่าแปลแปลว่าปูปูใหญ่แน่นอนนี่ไงปูยักษ์ อันนี้แปลว่ายักษ์เฮ้ย ครับเนี่ยแปลว่าปูคิงเนี่ยใหญ่เออเนี่ยปูยักษ์จบ ไปดูได้ใน Google อ่ะ
แต่เราจะกลับบ้านไปดูกันว่าจะโดนด่าไหม
โดนแน่นอนของคุณ
อะไรนะโดนแน่นอน อย่าไปกลัวดิ
ทำไมอ่ะ
เราไม่เคยกินนะ
เออเราอยากกินอ่ะ เราจะกินที่นี่ก่อนแล้วเราก็จะไปกินที่ญี่ปุ่น เราก็จะมาเปรียบเทียบว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน
อ๋อ ออกมาจากแมคโครแล้วนะครับ กำลังจะเดินไปที่รถก็นี่ปูรัดก็ เดี๋ยวเรากลับไปดูกัน ว่าจะโดนด่าไหม ได้โดนด่าไหม โดน <laughs> ปูตัวพันสองอ่ะ นี่ ตัวแรกเคยกินครั้งแรกเลย
ใครบอกว่าคุณจะได้กิน คุณไปกินปูนานู่น
ปูนาไม่กิน ครับเราจะตามกันตามไปดูกันที่บ้าน
แม่ว่าปูเนี่ย ค่าอะไรราคาเท่าไหร่ปูเนี่ยราคาเท่าไหร่
รู้มึงซื้อมาทำไมตัวก็น่าเกลียด
ตัวน่ากินอะไรนี่ปูแพงที่สุดในโลกเขากินกันเลยนะ
เดี๋ยวซื้อมาใหม่
ซื้อมาให้พ่อกิน แม่ได้กินไหม
โอ้ยกินหรอกตัวว่าอะไร กินปลาทูดีกว่า
ไม่ไม่อยากรู้ราคาเหรอ พ่ออยากกินปะ ทำไมไม่อยากกินนะ ปูมันจะใช้ฟันนะไม้กลืนๆไป
ปูก็น่าเกลียดเนี่ยมาทำอะไรกินนะ
มันน่าเกลียดแม่อันนี้คือปูที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะราคาสูงเลย
แล้วเอามาทำ อะไร ฮะเอามาทำไม
เอามากินนี่ โหหม้อยังเล็กไปอ่ะดูดิ ดูไหนลองมาใส่นิ้วกินแล้ว มันน่าจะเป็นพูดยังไง ทำการเริ่มนึ่งก่อน มาค่ะ ว้าว
โอ้โหโคตรหอม
คือกินแล้วก็คือกินปูเลยนะ
โคตรหอม จะไปดีดอะไรตรง ดีดตรงแหลมๆ โอ้โหดู หอมมาก
หอมแล้ว ดูออร่าลิงกันนะ
เอ๊ะเราจะไม่ใส่จานกันนะคะ นี่ค่ะจาน
นี่จานเหรอนี่ไม่ใช่ถาดเหรอ
แล้วเราก็จะเอาที่คีบมาคีบมันร้อน
โอ้พี่คีบแค่นี้
ไปพ่อเดี๋ยวเราไปกินกัน
กินก่อนนะ
วัว
กินเปล่า
ไปค่ะ
นี่ครับปูที่เราซื้อมานะฮะก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะฮะ
โอ้ยแม่งกินยากว่ะ
นี่ไอ้นั่งกินตาตาด้วยเป็นไง
อือหือ อ่ะพ่อ เป็นไงบ้าง
อืมอร่อย
ขอชิมมั้งได้ไหมขอชิมมั้งได้ไหม อันนี้ให้พ่อคนเดียวเลยให้พ่อกินไม่ต้องให้ใครกินทางนั้นรู้ป่ะ What the fuck? โอ้ย โอ้ย เฮ้ยว้า โอ้ยโอ้โหหนามหนา โอ้ยเจ็บครับ ว่ามันพอๆกับทุเรียนอะ อ้าวอิ่มแล้วเหรออ่ะเรียบร้อยอิ่มแล้วไป อิ่มแล้ว
ไม่รู้วิธีการตัด ปวดแบบเชี่ยวชาญ
นี่นะคะเราจะทำแบบนี้มาก่อนนะคะเราก็จะตัดตรงป้องมันนะเพราะว่าตรงป้องอ่ะเป็นตรงที่อ่อนแอที่สุดหรอก
ก่อนนะโอ้โหดูใช้แรงเยอะนะ
อืม เหมือนแบบว่าเป็นช่วงข้อของมันนะคะ การกินไม่ยากค่ะตัดตรงที่ไม่มีนี่ออก นะ เราก็จะแหวะออก โอ้ my god เราไม่ได้ลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
เออแล้วทำมาไหม น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้ให้พ่อคนเดียวเลย ให้พ่อกินไม่ต้องให้ใครกินทางนั้นรู้ปะ
อ๋อตรงโคตรมาแล้ว อะไร นี่ไงผมเบอร์
ให้พ่อคนเดียวเลย ให้พ่อกินไม่ต้องให้ใครกินทางนั้น
อร่อยมาก
เนื้อมันเหมือนหมู
ฟิน
มึงจะทำจิ้มแจ่วไม่ได้นะจิ้มซีฟู้ดเดียว
จะกินหมูให้ดูนะคะทุกคน
ตอนนี้หมูก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ โอ้โห
มี มีแต่หมา
เนื้อหมาเนื้อหมา
หมู มันคือไอแทนไทย
แต่
เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปภาพไอแทนไทย มันคือเนี่ยแหละตัวเนี้ยแหละ
แทนไทย ตัวนี้คือแทนไทย นี่เราก็มีกุ้งย่างด้วยนะครับ ใส่ชีสด้วยตัวนี้ ว้าว ใกล้จะปีใหม่แล้วนะ ฉลองวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคม เขาดาวกันไปเลย หอมมาก กุ้งหอมมาก หอมมากเลยครับ หอมกุ้ง หอมหมู หอมปู หอม หอมทุกอย่างเลยวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ ขอปิดช่องนะครับ Harmony funny ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ ของกินเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน แล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับ ใครที่สนใจอยากจะติดตามคลิปสนุกๆของเราก็กดติดตามได้เลย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าอาจจะไม่พลาดนะ ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้อีกนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
นี่ไงผมเบอร์
อันนี้ให้พ่อคนเดียวเลย ให้พ่อกินไม่ต้องให้ใครกินทางนั้นรู้ปะ